กลางคืนไร้แสงดาว เจ้าชายมารกำลังจะเผาโลกทั้งใบให้มอดไหม้ แต่เสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าจะทำลายโลกหรือหัวใจของตัวเองกันแน่ หลันอูหานผู้เกิดจากเปลวไฟแรกเริ่ม หัวใจเขาแค่สั่นเพียงครั้งเดียวก็อาจเผาแผ่นดินได้ สวรรค์จึงสั่งห้ามเขารักห้ามผูกพันห้ามแม้แต่จะรู้สึก เขาจึงงดงามแต่เดียวดาย เป็นเปลวไฟที่ใครก็หวาดกลัว จนวันที่สงครามกำลังกลืนเมืองสุดท้าย หญิงชุดขาวคนหนึ่งก้าวออกจากหมู่เมฆ ไป๋ซิงหลัวนักพรตผู้เกิดจากดอกเหมย เพียงแววตาเธอทำให้ไฟมารในใจเขาสงบลงในชั่วลมหายใจเดียว เจ้าเจ็บใช่หรือไม่ ถ้าไม่อยากทำลายโลกก็อย่าทำร้ายตัวเองอีกแล้ว เธอไม่เห็นเขาเป็นปีศาจแต่เห็นความเจ็บที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าเพลิงมาร แสงกับเงาจึงเริ่มเยียวยากัน แม้รู้ว่าความรักนี้สวรรค์ไม่อนุญาต เมื่อเทพลงมาพาตัวเธอ เขาสู้จนเลือดมันย้อมแขน ไม่ใช่เพื่อท้าทายสวรรค์ แต่เพราะกลัวเสียเธอไป ก่อนประตูสวรรค์ปิดเขากระซิบแผ่วเบา หากข้าต้องอยู่ในความมืดตลอดกาล เจ้าคือแสงเดียวที่ข้าขอจำ หลันอูหานคือคนที่โลกมองว่าอันตราย แต่แท้จริงหัวใจเขาบอบช้ำเกินกว่าที่ใครรู้ ส่วนไป๋ซิงหลัวอ่อนโยนพอจะยอมรับความเจ็บของคนทั้งโลก แม้รู้ว่าตัวเองอาจเป็นฝ่ายถูกเผาผลาญ นี่คือรักที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครอง แต่เกิดมาเพื่อเยียวยา จำไว้ บางครั้งความอบอุ่นของเพียงหนึ่งคน สามารถหยุดสงครามทั้งหัวใจได้ และในความรักไม่ต้องเป็นแสงของใคร แค่เป็นคนที่ไม่ทิ้งกันในความมืดก็พอแล้ว